สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พามารับชมภาพขนาดห้อยคอของหลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปั๋งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ภาพนี้เป็นภาพที่ค่อนข้างจะหายาก จัดสร้างขึ้นในราวปีพศสองพันห้าร้อยสิบหกถึงสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ขนาดบูชาห้อยคอนะครับ ด้านหลังจะเป็น ปั๊มยันน้ำเต้าหมึกแดงนะครับ หรือว่าพระควัมปตินะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ค่อนข้างพบเจอน้อยและหายากมากนะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอกันเนี่ย ก็จะเป็นภาพที่ ไม่สมบูรณ์นะครับ มีรอยพับหักย่นนะครับ แต่ภาพนี้เป็นภาพ เกือบสมบูรณ์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เวลาเราส่อง กระแสเนี่ยก็จะเห็น ประหลอดขึ้นเต็มภาพเลยนะครับ รายละเอียดของภาพเนี่ยก็จะมีความคมชัดฮะ ดูเป็นสามมิติเลยนะครับ หลวงปู่ กำลังเดินอยู่นะครับ เป็นภาพขนาด ห้อยคอนะครับ ที่ กระทัดรัดแล้วก็สามารถ บูชาขึ้นคอได้เลยนะครับ รายละเอียดของภาพเนี่ยก็จะมีความชัดนะฮะ ภาพที่ผ่านการตามเวลาก็จะมีจุด ขี้ยุงจุด น้ำตาลน้ำตาลตามธรรมชาติได้นะครับ หาค่อนข้างยากมากเลยนะครับ ภาพรุ่นนี้ สมบูรณ์มาก ยันน้ำเต้าหมึกแดงเนี่ยก็ปั๊มเต็มนะฮะ ปั๊มเต็มเลย กระดาษนี่สมบูรณ์ ไม่มีรอยพับหักย่น อีกรุ่นหนึ่งที่ผมมีนะฮะ ก็จะเป็นรุ่นนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ ภาพนี้ก็เป็นภาพยุคราวใกล้กันนะฮะ ผิวประหลอดขึ้นเต็มภาพเลยนะครับ แต่ว่าภาพรุ่นนี้จะพบเจอได้บ่อยกว่า อันนี้ก็ เลี่ยมแบบโบราณมากนะครับ เลี่ยมเดิมมาเลย แบบ เก่ามากพลาสติกนี่ ถ้าบีบเนี่ยก็น่าจะแตกกรอบหมดละ แต่ภาพเนี่ยยังสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาเทียบกันให้ดูนะ มีความสวยกันคนละแบบนะครับ ครับ วันนี้ก็นำภาพของหลวงปู่แหวนมาให้ดูเท่านี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ